ปฏิบัติจิตภาวนา การปฏิบัติจิตภาวนานั้น เราทราบอยู่แล้วว่าเป็นการกระทำหรือเป็นงานที่ละเอียดเกี่ยวเนื่องโดยจิตใจกับอารมณ์อยู่ณภายใน เพราะฉะนั้นการกระทำกิจในส่วนนี้ จะต้องอาศัยความสำรวมจะต้องอาศัยสติ จะต้องอาศัยจิตที่ตั้งไว้ชอบตั้งไว้ตรงจะต้องละ สิ่งที่เกี่ยวข้องจากภายนอกชั่วคราว จะต้อง สำรวมระลึกรู้อยู่ภายใน นี้เป็นกิจในเบื้องต้น ที่เราทั้งหลายเตรียมปฏิบัติจิตภาวนา ส่วนกายนั้น บางคนเคยถามว่าการนั่งสมาธิ จำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องนั่งกาย ขัดสมาธิอยู่เสมอ ถ้าพูดถึงหลักการปฏิบัติหรือการฝึกหัดอบรมแล้ว มันมีความจำเป็น เราต้องฝึกด้วยกายของเรา เรียกว่าอบรมกายด้วยอบรมใจด้วยเพราะกายกับใจนี้เกี่ยวเนื่องด้วยกัน ถ้าหากว่าเราไม่มีการนั่ง ให้มีแบบฉบับในการฝึกการอบรมใครจะนั่งอย่างไรใครจะเดินอย่างไรใครจะทำอย่างไร ก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่เมื่อพูดถึงการฝึกแล้วจำเป็นจะต้องนั่ง เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง การกระทำดังนี้นั่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็นั่งในท่านี้พระองค์เลือกแล้วท่านั่งทั้งหมด นั่งท่านี้เป็นท่านั่งที่องอาจ ที่เที่ยงตรง ที่สามารถชนะกิเลสมารด้วยการนั่งวิธีนี้ เราจะปล่อยวางจิตให้สงบ ก็เป็นนั่งที่ส่วนสัตว์ของร่างกายอยู่พอดีเที่ยงตรง แม้จะล้มไปข้างหน้าก็มีที่ยับยั้งข้างหลังก็เพราะเราที่จะกำหนดได้ดีที่ปล่อยวางจิตให้ละเอียดลงไปเพราะฉะนั้นจึงมีการฝึกอบรมกายให้นั่งวิธีนี้ เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุด เพื่อเป็นเครื่องอบรมกายไปด้วยถ้าเราเอาตามลำพังที่เราชอบที่จิตใจชอบแล้วจิตใจใน ชอบอารมณ์ที่เรา ตามความคิดเห็นของเรา ไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่ปฏิปทาของพระพุทธเจ้าใจชอบอย่างไร เราก็ทำตาม สิ่งไหนที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ทำจะชื่อว่าเราเคารพตัวเองมากกว่าเคารพธรรมเราแก้ไขธรรมะมาเข้ากับตัวของเราเอง จึงไม่ถูกทางนักเราควรแก้ไขตัวของเราเองปฏิบัติตามธรรมตามปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เมื่อจะตรัสรู้พระองค์ทรงอธิษฐานว่า ถึงแม้ว่ากระดูกของเราเหือดแห้ง แต่กระจัดกระจายสลายไปก็ตามทีถ้าหากว่าเราไม่ได้ตรัสรู้ธรรมแล้วเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่ได้ความว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงนั่งอิริยาบถนี้เห็นอิริยาบถอย่างนี้เป็นการฝึกพระองค์เลือกแล้วว่าเป็นการฝึกที่ดีที่สุดแล้วพระองค์ก็ปฏิบัติในทางนี้ได้ชัยชนะมาร ก่อนที่ได้บรรลุธรรมคำว่าชนะมารนั้นมีคนวิจัยหลายอย่าง ถ้าเราพูดถึงความจริงแล้วถูกทั้งสองอย่างเป็นประโยชน์ในการที่จะนำมาใช้ในตัวของเรา จะเปรียบภายนอกมันก็เปรียบได้แต่จะเปรียบภายในคือกิเลสมาร อาจจะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมปยุตเวลาจิตใจมันทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดขึ้นมาแล้วอาจจะมีความเผลอสัมปยุตถึงความสุขที่พระองค์เคยได้รับมาจากวัตถุจากอามิสจากความสะดวกสบายเมื่อครองราชสมบัติระลึกถึงครอบครัวระลึกถึงลูกเมียอาจจะเป็นเครื่องอุปมาเหมือนกับมีเสนามารแต่มาต่อสู้กับพระองค์ หรือมี ลูกสาวของพญามารมาหลอกล่อพระองค์ ดังนี้เป็นต้นจะเกี่ยวแก่อารมณ์ก็ได้แต่อารมณ์ประเภทไหนก็ตามที่จะเกิดขึ้นในจิตใจพระองค์ก็พยายามรักษาจิตใจให้มั่นเอาอุบายเพื่อทำลายแต่สิ่งที่ตรงกันข้ามเหล่านั้นได้ชนะราบคาบแล้วพระองค์ได้บรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมเราทั้งหลาย ที่ฝึกหัดนี้ก็เจริญรอยปฏิปทาขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเรานั่งวิธีนี้พอสมควรแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราจะเปลี่ยนอิริยาบถอย่างอื่นเพื่อเจริญสติ เพื่อเพื่อพินิจพิจารณาธรรม ที่เราได้จำหรือเราได้รู้ได้เห็นเพื่อให้ชำนาญคล่องแคล่วก็ชื่อว่าการปฏิบัติเช่นเดียวกันเราไม่ได้ลดละแต่ถ้าเรายึดอันหนึ่งคือวิธีทางอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราจะทำถือว่าเป็นกิจสำคัญเพราะสามารถจะทำจิตใจของเราให้ละเอียดปล่อยวางจนถึงสงบอย่างเต็มที่เพราะเพราะอยู่ในอิริยาบถนี้อิริยาบถอื่นนั้นจะต้องระวังจากภายนอกเช่นเราเดินบ้างนี่อย่างอื่นบ้างนั่งตัวไม่ตรงนั่งตามสะดวกสบายอย่างนั้นไม่สามารถจะลงสู่ความละเอียดมั่นคงทำงานอย่างเต็มที่องอาจได้เพราะฉะนั้นนั่งท่านี้เป็นท่าที่องอาจเรียกว่าสักโกผู้องอาจอุชุผู้ปฏิบัติตรง สุผู้ชูจะตรงอย่างดีด้วย อนัตติมานีไม่ถือตัวไม่ยกตนไม่ข่มสิ่งอื่นเป็นผู้ยินดีเฉพาะในการปฏิบัตินี่กิจพูดได้ถึงซึ่งความสงบธรรมแล้วเพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายเราควรยินดีพอใจที่เราได้มานั่งรักษาไว้ซึ่งปฏิปทาขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ได้บำเพ็ญมาและได้บรรลุธรรมด้วยวิธีนี้เราก็ไม่มองข้ามเราเอามาใช้ในตัวของเราให้ปรากฏแก่ตัวของเราขึ้นมาให้ระลึกเสียเหมือนว่าองค์สมเด็จพระศาสดาต่อเนื่องกันอย่าปล่อย ความรู้ตัวก็ควบคุมกันไปในตัวเรียกสัมปชาโนมีความรู้ตัวสติมามีความระลึกเพื่อจะได้กำจัดความยินดีและยินร้าย ที่เกิดขึ้นมาหลอกลวงจากภายนอกเราจะได้ตั้งมั่นมุ่งมั่นในการ งานที่เราทำปัจจุบันคือภาวนาระลึกทำบริกรรมพุทโธทำจิตใจของเราให้สบายการความทำจิตใจของเราให้สบายก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคือให้กำลังใจนั่งตรวจกายของเราก็นั่งให้สบายไม่มีใครมาแฝงไหนเรานั่งอย่างความปลอดภัยเราไม่ต้องกังวลในเรื่องการนั่งการร่างกายเพื่อตัดความกังวลเหล่านี้ออกแล้วก็มารักษาใจโดยเฉพาะ ระลึกถึงความสบายความดีที่มีอยู่ในใจที่เรากำลังกระทำอยู่เพื่อให้เกิดฉันทะความพอใจในการภาวนาเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่งานส่วนนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้เพราะความพอใจในการระลึกก็ดีในการกำหนดรู้ก็ดีแต่ทำด้วยความพอใจวิริยะเพื่อให้เกิดความเพียรพยายามที่อาศัยความพอใจจิตตะเพื่อได้เอาใจใส่วิมังสาเพื่อจะได้มีจุดตรองอยู่ในที่นั่นประชุมเป็นองค์พลังรวมในเอกภาพคือในอารมณ์อันเดียวเรียกเอกคตารมณ์ ให้มีภาพคือนิมิตหมายเป็นอารมณ์อันเดียวรวมรวมอยู่ในจิตผู้รู้แล้วระลึกพุทโธพุทโธถ้าหากระลึกพุทโธพุทโธเหมือนกับเบาไปไม่หนักแน่นพอความรู้ตัวของเราอาจจะลอยลอยไปต้องกำหนดลมหายใจควบคุมเพื่อให้เกิดความรู้ตัวมั่นคงอีกกำกับอย่างหนึ่งด้วยลมเข้าพุทออกโธเพื่อให้มั่นคง ระลึกกำหนดไปกำหนดไปถ้าหากว่าสติของเรามั่นคงมันติดแล้วเราไม่ต้องคุมเราไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรมันก็เดินไปเหมือนกับเครื่องยนต์ของเราถ้าเราสตาร์ทไม่ติดแล้ว มันก็ต้องได้กดได้สตาร์ทอยู่เรื่อยช่วยอยู่เสมอถ้ามันติดแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ควบคุมให้มันวิ่งต้องการเร็วช้าเท่าไหร่เราก็เร่งคันเร่งอีกชั้นใดจิตภาวนาเมื่อจิตเริ่มสงบตั้งมั่นติดอยู่แล้วแทนที่เรารักษาจิตกลับจิตสตินั้นมารักษาเราตรงกันข้ามมาคุมเราอีกทีหนึ่งถ้าได้ถึงขั้นนั้นเลยมันสบายเราไม่ต้องคุมปล่อยวางเป็นอุเบกขาเอกคตารมณ์ได้อย่างสบายมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องต้นเบื้องต้นเราต้องทำงาน แต่เมื่อผลงานคือเราได้รับผลงานงานรักษาเราเหมือนกับเราสร้างบ้านเบื้องต้นเราสร้างบ้านมาสร้างเสร็จแล้วบ้านคุ้มครองเราในการป้องกันฝนป้องกันแดดป้องกันความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราพักผ่อนพักผ่อนหย่อนจิตใจได้สบายเมื่อสำเร็จแล้วชั้นใดนั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันเบื้องต้นเราคุมระลึกไปพอจิตมันจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งเหล่านั้นกลับรักษาเราเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามไปสักพักหนึ่งเมื่อจิตละเอียดตั้งมั่นระลึกไปถึงแม้ว่าซ้ำซากก็ตาม เราก็ทำเพื่อความมั่นคงเพื่อความตั้งอยู่ได้ของสติ ของสมาธิที่เรียกว่าจิตตั้งมั่นเพื่อชนะอารมณ์ภายนอกที่จะมาหลอกลวงชักชวนให้จิตสัมปยุตไปเพื่อให้เคลื่อนที่จิตของเราก็ไม่ตั้งมั่นทำลายสมาธิของเรา เพราะฉะนั้นอาศัยความสำรวมอาศัยความปล่อยวางบางส่วนและความรักษาบางส่วนคือพุทโธระลึกไว้โดยเฉพาะภายในพยายามระลึกไประลึกไปทำความสบายในจิตในใจในระยะแรกจะมีความรู้สึกเจ็บปวดที่มีอยู่เป็นธรรมดาของร่างกายที่เราไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถแต่ก็ไม่ถึงกับมีโทษมีภัยถ้าหากว่าเจ็บปวดเหล่านั้นถ้าไม่มีโทษมีภัยจริงแล้วผู้ปฏิบัติก็ไม่มีใครจะทำได้แต่มีผู้ปฏิบัติได้และท่านก็ยังแข็งแรงผู้ปฏิบัติก็ยังมี ไม่มีภัยเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเพื่อจิตสงบกลับได้ประโยชน์กลับได้คุณ แทนที่จะมีโทษมีภัยกลับได้พ้นจากโทษจากภัยขึ้นมาอีกเพราะจิตใจสงบมีอานุภาพมีอภินิหารขึ้นจากทุกโศกโรคภัยได้ถ้าถึงฐานแห่งความสงบที่แท้จริงเพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายพยายามจิตจะถึงฐานความสงบนั้นมันอยู่ละเอียดลึกซึ้งมากถ้าจิตของเรายัง มีอารมณ์หยาบหยาบอยู่มันก็เข้าไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นมีแต่การละส่วนเดียวอารมณ์ที่หยาบที่อยู่ในปัจจุบันเราคอยปล่อยวางให้ละเอียดไปตามลำดับพุทโธพุทโธระลึกให้ละเอียดให้แคบเข้าไปไม่ใช่ที่จะระลึกกว้างเพื่อให้เกิดความรู้กว้างไม่ใช่อย่างนั้นยิ่งให้ละเอียดลงไปในการทำสมาธิเพื่อจิตสงบมันมีลักษณะต่างกันกับเพื่อ วิปัสสนา มีการรวมให้ละเอียดลงไปแน่วแน่เป็นหนึ่งให้ละเอียด แล้วเปรียบเหมือนแสงแดดถ้าเราสามารถรวมพลังแสงแดดให้มีจุดเล็กได้เท่าไรความร้อนยิ่งมีพลังมากในรูปเปรียบภายนอกชั้นใดจิตของเราสามารถรวมให้อยู่รวมจุดแน่นเล็กละเอียดเท่าไรยิ่งมีพลังมากเหมือนกระแสน้ำที่มันไหลมาแต่สามารถให้รวมจุดแคบเท่าไรยิ่งบังคับให้ความดันมีกำลังมากทีเดียวเพราะเหตุนั้นพลังจิตที่พระพุทธเจ้าค้นพบไปเช่นเดียวกันเหมือนกับวัตถุที่พระองค์มีทรงมีกำลังความรู้ความเห็นมากกำลังมากก็เพราะจิตมารวมเอกัคคตารมณ์ที่เป็นหนึ่งนี้เองเป็นส่วนที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของสมาธิที่ทำให้จิตมีพลังสามารถเอาชนะ ฝ่ายที่ตรงกันข้ามให้เราได้รู้ธรรมเห็นธรรมประจักษ์ในจิตในใจธรรมที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นสันทิฏฐิโกถึงแม้ว่าเราไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนก็ตามเมื่อไปถึงแล้วก็ต้องรู้ใครไม่บอกก็ต้องรู้ต้องประจักษ์เพราะเป็นธรรมชาติที่รู้เพราะสมาธิที่ส่วนละเอียดเราก็พูดได้จากการกระทำกิริยาที่กระทำเท่านั้นส่วนผลจากการกระทำที่แท้จริงไม่สามารถจะพูดได้เพราะละเอียดไม่สามารถที่จะ แสดงเอาความจริงออกมาทางเสียงให้ได้สัมผัสทางหูอย่างแท้จริงได้ได้แต่อ้อมอ้อมเหมือนกับเราพูดถึงน้ำตาลไม่สามารถที่จะพูดบรรยังคำให้คนรู้รสของน้ำตาลของความจริงได้ได้แต่พูดเท่านั้นถ้าหากว่าน้ำตาลมาสัมผัสกับลิ้นเมื่อใดหรือลิ้นกับน้ำตาลมาอยู่ด้วยกันเมื่อไรจะพูดหรือไม่พูดผู้นั้นจะต้องรู้ด้วยตนเอง คำพูดกับความรู้รสของน้ำตาลมันผิดกันมากเสียงที่ได้ยินพูดจากคนอื่นกับรสที่จริงที่มันเกิดขึ้นเฉพาะของมันเองมันผิดกันมากฉันใดการบรรยายเรื่องสมาธิจิตสงบแล้วจะมีความสุขเกิดขึ้นอย่างไรกับความจริงที่จิตไปถึงนั้นมันละเอียดซึ่งแล้วแจ้งประจักษ์ผิดกันมากเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ต้องห่วงขอให้รวมจิตให้สงบเกิดขึ้นเราจะ สัมผัสสัมพันธ์รู้ได้อย่างแจ่มชัดสิ้นสงสัยในใจของเราทันทีถึงแม้ว่าเราจะหลงลืมไม่เคยรู้มาสักร้อยปีพันปีไม่สำคัญเมื่อเข้าไปถึงแล้วรู้ทันทีไม่ต้องรอการรอเวลาเรียกอาการเลโกไม่เกี่ยวด้วยการด้วยเวลาขอให้ถึงเถิดถึงเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้นเหมือนกับลิ้นกับน้ำตาเนี่ยนะถึงปุ๊บรู้ปั๊บทันทีเพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรพยายามให้มันเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ก็รู้เดี๋ยวนี้ประจักษ์เดี๋ยวนี้สิ้นสงสัยที่เราเคยสงสัยมาสักกี่ปีเท่าไหร่ก็ตามสิ้นสงสัยเหมือนกับเราเข้าไปในถ้ำมืดถ้ำนั้นจะเคยมืดมาสักพันปีร้อยปีก็ตามถ้าหากว่าเรามีไฟเครื่องสว่าง ไปเปิดในที่นั้นเนี่ยมันจะทำลายทันทีความมืดหายไปทันทีไม่ยากไม่ต้องต่อสู้เหมือนกับงานอย่างอื่น พอเปิดปุ๊บความสว่างเกิดขึ้นทำมืดหายไปทันทีจิตใจของเราที่เคยสงสัยเคยไม่รู้เคยอะไรแต่ก่อนถ้าหากเราปฏิบัติไปถึงจุดความสงบปรากฏขึ้นมาแล้วความรู้เหล่านั้นเกิดขึ้นพร้อมความสิ้นสงสัยเกิดขึ้นพร้อมตามกำลังสติปัญญาบารมีที่เรา ทำได้ตามชั้นตามภูมิของเราสติปัญญาอินทรีย์แก่กล้าแล้วสามารถจะรู้ละเอียดลึกซึ้ง ทำลายถึงซึ่งกิเลสอย่างละเอียดที่เรียกว่าอาสวะสิ้นเชิงแล้วเราก็จะได้ถึงซึ่งวิมุตติหลุดพ้นอย่างแท้จริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บำเพ็ญมาหลุดพ้น ออกจากทุกข์ได้แล้วและอริยสงฆ์สาวกของพระองค์ผู้ได้ยินได้ฟังแล้วปฏิบัติตามก็ได้บรรลุถึงธรรมวิมุตติหลุดพ้นเช่นเดียวกันเหมือนกับพระองค์มีจำนวนมากไม่ใช่นับร้อยนับพันหมื่นแสนนับโกฏไม่สามารถที่จะนับได้ที่เป็นพระอริยะเจ้าท่านพ้นจากทุกข์ไปแล้วพระองค์ทรงประกาศธรรมมา สองพันห้าร้อยกว่าปีมีผู้ประพฤติปฏิบัติทรงไว้ซึ่งคุณธรรมต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันให้ผลแจ้งประจักษ์ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติโดยสัจจะความจริงใจแล้วมีผลอันน่าพึงพอใจจึงเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของบุคคลผู้ปฏิบัติตลอดมาตามลำดับจนถึงพวกเราแล้วมาประทับอยู่ในจิตใจของเราได้เกิดศรัทธาเชื่อมั่นตั้งใจปฏิบัติอยู่เสมอถึงแม้ว่าเรากำลังเดินทาง เราก็มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปอีกมีความหวังอย่างยิ่งถ้าเราทั้งหลายเดินด้วยความสำรวมระมัดระวังให้ถูกต้องแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้สัมผัสเวลาถึงมันไม่ได้ยากมันก็อย่างอื่นเพราะไม่มีการไม่มีเวลาเมื่อพลังเราพอเมื่อไหร่แล้วก็ได้ปรากฏเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นพลังคือสติพลังคือปัญญาทั้งสองอย่างนี้ทำงานให้เกิดสมาธิเป็นพลังที่สำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเจริญสติระลึกเพื่อกำจัดความหลงเลินเล่อเผลอตัวมัวเมาประมาทแล้วมารู้ตัวติดต่อเนื่องกันไปนี่เป็นสิ่งที่กำจัดภัยกิเลสทั้งหลายที่เป็นภัยต่อความสงบสุขได้มากทีเดียวเราทั้งหลายจดจำไว้พยายามเจริญถึงแม้ว่าเวลานี้ยังไม่ละเอียดแต่เราก็มีหวังว่าจะละเอียดไปตามลำดับขอให้เราปล่อยวางสิ่งที่หยาบเสียเหลือความรู้เป็นอันหนึ่ง เรียกเอกคตารมณ์ละเอียดเข้าไปปล่อยวางไปตามระดับมีแต่ละส่วนเดียวกับทำความรู้เท่านั้นเมื่อมั่นคงแล้วจะปรากฏขึ้นมาเองตามแต่อานุภาพพลังจิตบารมีธรรมของเราที่เราได้ทำมาเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำไว้ให้ดีแล้วรักษาปฏิบัติตาม เราคงวันหนึ่งข้างหน้าความสุขความหลุดพ้นจากทุกข์ก็จะเป็นคุณสมบัติปรากฏในจิตใจของเราแน่นอนดังบรรยายมาสมควรแก่เวลายุติเท่านี้